คนพิการครั้งที่ 55 ประจำปี 2567 พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับ นะครับพี่ไทยเอกพันธ์นะ มูลนิธิร่วมกตัญญูขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแล้ว
นครจันทร์ ผู้ฝึกงานฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เธียเตอร์ฝ่ายข่าวบันเทิงสำนักงานข่าวเอกชน The Bangkok Insight และเปิดร้าน นครศรีอยุธยา Over the WCT Talent Show ปฏิบัติการไพศาลเป็นเลขาสมาคมส่งเสริมอาชีพและช่วยใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรวิวัฒน์ปลูกไทยจังหวัดอุทัยธานี แคมปิ้งจังหวัดพัทลุง นายวีรชัยชมพู่นางสาวสกุณี กานะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ ในมหกรรมกีฬา 2024 ครั้งที่ 17 กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส สร้างผลงานและชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย โดยได้รับรางวัล 3 เหรียญทองและ 1 เหรียญทองแดงประเภททีม พิการทางจิตใจหน้าที่ในการดูแลความสะอาดภายในสำนักงาน นายสุเทพกันทา
ประเภทนักเรียน
เรียนพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ดิฉันนางธิดารัตน์สัจพงศ์เลขาธิการสภาสังคม มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน บริษัทวิรักทุ่งสง บริษัททัพคุณดินจำกัด บริษัทสรรสร้างฟู้ดแวร์จำกัด บริษัทฟู้ดอีกจำกัด พลเอกวิทยาหงส์ตระกูล
การเรียนรู้การประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตในสังคม พร้อมทั้งมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตประกอบ กิจการงานทั้งปวงให้บังเกิดความสำเร็จก้าวหน้า